เห็ดแดงหน่อยพี่น้องเอ้ยฝนตกห่ำหากดอกงามอยู่ ดอกงามแห้งที่สุด บ่ นั่นนะ ของเขา โอ้ยยุงกัดยุงกัด โอ้ยดอกงามแห้งเพิ่งเขาดงอ่าอู้สวยงามมากเห็ดละโงกเหลืองจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย
แม่โอ้ยพูนะพูนะพูนะนี่นี่นี่ใช่แล้ววะ
น่าน ฝุ่นกระแมนฝุ่น ทายแล้วเก็บเลย
เอ้ยไปไปเทวดาเอ้ยไปซะ
น่ะ โอ้ยดอกงามแห้ง
นะเอ้ยช่วยอยู่
ปาด พี่น้องงามแห้งเนี่ย ปาดฝุ่นฝุ่นฝุ่น
อ่ะอ่ะอุ้ย
พี่มึงแน่นบานมึงแน่นแน่นแน่นบาน
ทายทายทายมึงไงสิเก็บแบ่งกันเอา
อ่ะ เก็บเก็บเก็บ
เก็บไปทั้งท่าน แบ่งกันกิน
โอ้ยดอกงามค่ะ
นะ
สุดยอดเลยเบิ่งเนี่ย
เฮ้ย
บ่ดอกเดียวเก็บโลด บ่แม่นบ่ อืม งามแห้งพี่น้องมึงเนี่ย ปากอย่าปากอย่าปาก คนมาคนมา คนมาคนมา ไปเฮงไดมีแต่งามๆได้มั้ยไง เต็มกระตาหน่อยเพิ่น ใครเฮ็ด ใครเฮ็ดหยังนี่ คิดว่าละโงกขาว นี่ ไอ้เผึ่งขาลายพี่น้องพุ่นดอกหนึ่งพุ่นดอกงามแม่ง เฮ็ดหยัง
ดอกหลายได้เห็ด
อุ้ยเฮ็ดหยังนี่แม่ไง
เห็ดผึ่งเขาไข่
อู้ยเฮ็ดของไข่มึงเนี่ยพี่น้องดอกงามแม่งนี่
เดี๋ยวก่อนปาดขาก่อน
นี่มึงนะ นั่น
เอาไว้เห็ดเสื้อ นี่นะ
อู้ดอกงามค่ะ
นี่นะ
อุ้ยหอมจังเลย
หอม
ให้
เอา เอ้ย
นี่ดอกนี่งามแม่
กลับมากับมันเนาะ
อืม มันบ่ได้ย่างไฟ
ดอกหน่อยบ่เอาดอก เอาไว้หมูเขาเอาซะ
อืมดอกงามเนาะ
นะ
เฮ็ดผึ่งขาหลาย ดอกงามแม่
คืนเฮ็ดผึ่งหาลายอยู่
เออ เฮ็ดผึ่งขาหลาย เฮ็ดผึ่งขาหลายพี่น้องดอกงามแม่งนี่
เบิดดีหมด
มึงเนี่ย นี่ ตัวนี้ดอกหน่อยมันนี่ นี่ พี่ โอ้ยงามคักละโงกขาว ไอ้ละโงกขาวดอกหนึ่งนี่ งามอยู่ พออีกแล้วพี่น้องนี่ สองจุ่ม นี่ ดอกนี่น้อยแฮง สามดอกพี่น้อง โง่ ดอกนึง นี่ ผุนบ้านเบิดผุนอยู่ทางไหนครับ ดอกไม้ป่าพี่น้องงามอยู่จ้ะ สีชมพู อืมดอกนี้งามแฮงพี่น้องเนี่ย
ว่ามันบ่ทันออกดีบ่น่ะ
นี่ จักแล้วล่ะแม่ใหญ่เอ้ย ก็กะ
มันบ่มีห้องเคลียร์ปานใดนะ
บ่ ท่าน
เพิ่มสิออก
บ่ทันออกคักบ่
มันกำลังออก
ดอกงามแฮงดอกดินจ้าพี่น้องงามแฮงจ้า